เพื่อนๆครับนะครับตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่ง ของวัน เสาร์ไม่ใช่ครับวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสองครับ ก็ ต้องสวัสดียามดึกเลยเพราะอยากจะทำคลิปนี้บันทึกไว้ประวัติศาสตร์ เมื่อคุณวาสนา นาน่วม นักข่าวทหาร ผู้เขียนหนังสือลับลวงพรางครับ แล้วก็หนังสือสายทหาร ออกมา พันทันทีที่ คุณอภิสิทธิ์ โพสต์คลิปใหม่ บอกว่าออกจากวงจรอุบาท หมดเวลาพันการ คุณวาสนา นาน่วมโพสต์ Twitter ถามเลยครับรู้เหมือนกับรู้ทันอภิสิทธิ์ โพสต์แล้วอย่าเรียกทหารออกมานะ มาดูกันครับนี่ฮะ นามาทำจริงเปล่า ผมไม่เอาการผมไม่เอาคนโกง ขอเพิ่มอีกปากอย่าอย่ากวักมือเรียกทหารออก นี่ครับ พูดกับนายกมาครั้งหนึ่งคุณอภิสิทธิ์เคยกวักทหารออกมานี่ดูนี่ฮะดูจากตรงนี้ก่อน นี่ฮะนี่คือคลิปที่คุณอภิสิทธิ์นะครับจริงๆออกจากวงจรอุบัติ หมดเวลาของเผด็จการ และคนโกง นี่ครับ เป็นคุณวาสนามาเป็นทนายความ พลเอกประยุทธ์เลยอ้าวมาดูตรงคลิปนี้อะไรที่น่าสนใจมากนะครับการเขียนเนี่ยที่คุณประยุทธ์เรียวนาถเนี่ยมือคุณอภิสิทธิ์เป็นที่สมควรเราไปฟังคลิปของคุณอภิสิทธิ์ก่อนครับ มาดูครับ โพสต์ Facebook เลย Facebook สิบห้า มีนาคมกับนวลวันกับสิบร่วม กับไอจะตั้งรัฐบาล ฟังจากปากชัดๆจากอภิสิทธิ์มาถึงจุดยืนการเมืองคนอยากรู้ อ่ะฟังครับ
คนโกง
ชัดพอไหมลองฟังช้าๆชัดๆอีกที
ผมไม่เอาเผด็จการ ผมไม่เอาคนโกง เพราะนักการเมืองที่เข้ามาโกง คือข้ออ้างของการปฏิวัติตลอด ยี่สิบ ปีที่สุดท้ายเศรษฐกิจพัง ประเทศเสียหาย ประเทศไทยมีทางเลือกกว่าเผด็จการกับคนโกง พรรคประชาธิปัตย์พร้อมนำประเทศออกจากวงจรอุบาทนี้ หมดเวลาของเผด็จการและคนโกงแล้วครับ
ขอรับชมอีกสักครั้งได้ไหมครับอีกสักครั้งหนึ่ง รับชมคุณอภิสิทธิ์พูด แล้วเดี๋ยวกลับไปที่คุณวาสนา นาน่วมครับ
แน่ผมไม่เอาเผด็จการ ผมไม่เอาคนโกง
ชัดพอไหม ลองฟังช้าๆ ชัดๆ อีกที
ผมไม่เอาเผด็จการ ไม่เอาคนโกง เพราะนักการเมืองที่โกง คือข้ออ้างของการปฏิวัติตลอดปีผ่านมา สุดท้ายเศรษฐกิจพัง ประเทศเสียหาย ประเทศไทยมีทางเลือกที่ดีกว่าเผด็จการกับคนโกง พรรคประชาธิปัตย์พร้อมนำประเทศออกจากวงจรอุบาทนี้ หมดเวลาของเผด็จการและคนโกงแล้วครับ
โอ้โห น่าตื่นเต้นมากครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรากลับไปที่ Twitter ของคุณวาสนา นาน่วมครับ กลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับไปดูอีกครั้งนึงเหตุครับวาสนา ออกอาวุธเลย สามชั่วโมงที่แล้วครับ สามชั่วโมงที่แล้ว ก็คือเมื่อ สี่ห้าทุ่มนี้เองนะครับ น้ามาร์คทำ ผมไม่เอาเผด็จการ ผมไม่เอาคนโกง ขอเพิ่มเติมนิดไหม มือทหารออกมาอีกนะ ย้ำนะเนี่ยกวักมือเรียกหานะ แล้วก็ไปดู Facebook สักนิดหนึ่งครับ คุณวาสนาเข้ารหัสอะไรไว้ น้ามาร์คทำจริงก็เปล่า นี่ฮะ ก็เขียน สุดก็คือแกเขียนข้อความทั้งหมดที่คุณอภิสิทธิ์พูดนะฮะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกไป อย่ากวักมือให้ทหารใหม่นะ แชร์ สามสิบเก้า อันนี้เป็นเด็กเป็นของคุณวาสนานะครับ นี่ฮะ ผมติดตาม แต่สิ่งที่น่าสนใจ แต่สิ่งที่น่าสนใจ ผมคิดว่า ผมมองจากตรงนี้นะครับ ผมว่า คุณวาสนา ต้องการจะ บอกเป็นในๆอะไรให้ผู้ที่เป็นแฟนคลับผู้อ่านของเธอทราบหรือเปล่าว่า ครั้งหนึ่ง ที่พลเอกประยุทธ์เข้ามายึดอำนาจได้เนี่ย เพราะว่า คุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพตรงนี้นะครับ จากตรงนี้เพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆ เราจะเห็นว่า ผมไม่แน่ใจว่านะครับ วิเคราะห์เองว่า อาจจะมีการร้องขออะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ถ้าดูขึ้นตรงนี้ถ้าครับ คสช.ปล่อยผลงาน ห้า ปีนี้รู้อ่ะผมดูจากตรงครับ ผมดูจากตรงเนี้ยช่วงเนี้ย คุณวาสนาแก พี อาร์ พลเอกประยุทธ์พอสมควรเลย ถ้าเลือกตั้งผิดเหมือนแต่งงานผิด เลือกสามีผิด เลือกตั้งผิด เลือกเมียผิดคิดจนตัวตาย เลือกสามีผิดคิดจนตัวตาย ตายซ้ำตายบิ๊กคุณเนี่ยคนไม่ติดคุก ต้องยันหัวสายหางกระดิก เป็นคนไม่ดีวันตาย นะครับ อ๋อ นี่แกก็เอามาโพสต์ แล้วก็ออก Twitter นะครับ อ่ะ กลับไปที่ Twitter กลางดงเลิฟ ดงรักมานะรักผมหรือเปล่ารักกันจริงยี่สิบมิลกันมาเยือนเมืองแป้มาแลประชา เพราะรักมาหาฮักนะให้มา ทำวาทกรรมเอื้อประโยชน์ ทุกคนต้องทำถูกให้ถูกกฎหมาย ผมไม่มี กิจการธุรกิจใดๆ ครอบครัวก็ไม่มีครม.ที่นั่งตรงนี้ก็ไม่มี เป็นข้าราชการมาทั้งชีวิต คือถ้าจริงๆ ถ้าวิเคราะห์ถ้าคุณวาสนา ถ้าพูดถึงนะฮะ ถ้าพูดถึงว่าแก วงเล็บเข้ามาตรงเนี้ยเพิ่มเติมนิดตรงนี้ดิให้สิ่งคุณนี่ครับเป็นผมถ้าวาสนานุเชิญครับนี้ วาสนาเป็นนักข่าวไอ้ฐานอ่าผมนี้ แล้วเวลาแกทำเทพนี่ครับ ดูสายสัมพันธ์แกว่าพลเอกประยุทธ์กับคุณวาสนา นาน่วม นี่คือหนังสือที่คุณวาสนา นาน่วมเขียนครับนี่ เส้นทางประยุทธ์ จันทร์โอชาทหารเสือสู่หลัง ทหารเสือสู่หลังเสือนี่ฮะ นี่เป็นเพียง จริงๆมีหลายว่าถ้าเกิดแกเขียนขนาดนี้ได้นะครับ ของพลเอกประยุทธ์และอีกเล่มหนึ่งครับ บิ๊กตู่นายกโหดมา สองเล่มนี้ยืนยันชัดเจนว่า คุณวาสนาสนิทกับพลเอกประยุทธ์ ทั้ง เรื่องงานและเรื่องความใกล้ชิดนะครับความใกล้ชิดเหมือนเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนฝูงกันแหละครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ ข้อความตรงนี้จัดหนัก จัดหนักเป็นสัญญาณส่ง ร้องขอจากใครหรือเปล่านะครับตรงนี้ฮะ ทำให้คุณอภิสิทธิ์ คลิปที่ปล่อยออกมาเจอตรงนี้ไปหนึ่งเม็ดครับเนี่ยอย่ากวักมือเรียกทหารออกมาอีกนะ และแน่นอนครับผมคิดว่า ถ้าวิเคราะห์จากตรงนี้นะครับ แกจะเขาบอกว่า นักข่าวจะเป็นกลางนะ นักข่าวจะเป็นกลางผมฟันธงเลยคุณวาสนา เชียร์พลเอกประยุทธ์แน่นอน และ ที่ออกมาปล่อยข่าวตรงเนี้ย นะครับวิเคราะห์ก็ เพื่อจะ เพื่อ discredit คุณอภิสิทธิ์ ให้ถ้อยคำที่ออกมาตรงนี้ หมดความน่าเชื่อถือไปเลยครับนี่ครับ จากวาสนา นาน่วม โอ้โหสุดๆก็เหมือนกับพูดง่ายก็เหมือนกับ คุณวาสนานี่ก็ เหมือนกับคล้ายๆตอนนี้เป็นนักข่าวด้วย ก็เป็นประชาสัมพันธ์ไปด้วยไม่ก็เหมือนกับเป็นประชาสัมพันธ์ไกลๆแต่ไม่ใช่เป็นประชาสัมพันธ์ตอนนี้สวมอีกบทบาทหนึ่งก็คล้ายๆคล้ายๆว่าเหมือนจะเป็นทนายความ ด้วยนะครับ ออกมาตอบโต้ แทนเลยนะครับ สนุกมากครับเกมเมืองตรงนี้ คือโลกเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ เพราะนั้นถ้าใครอยากจะตาม Twitter ของคุณวาสนา นาน่วมนี่ นี่ฮะแอดวาสนา นาน่วม เธอสื่อสารผ่าน Twitter บ่อยมาก นะครับแล้ว ทวีตพลเอกประยุทธ์ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดสังเกต Twitter ก็จะเป็นสายครับเพื่อนๆนี่ฮะดูนะหมดนะถ้าเพื่อนๆดูนะครับนี่ เป็นทหารเกือบหมดเลยโพสทหารนั่นเลย แต่ตรงนี้ครับย้ำอีกที นี่ครับคุณอภิสิทธิ์โดนจัดเป็นหนึ่งเม็ด ครับผม ก็วิเคราะห์การเมืองไว้ให้เพื่อนๆเห็น between the line นะครับเส้นระหว่างบรรทัด หมู่ปล่อย น่าสนใจนะครับเกมนี้ เกมนี้ ก็หวังว่า จะเป็นให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ เท่าทันสื่อได้เท่าเท่าทันกับข้อมูล ข่าวสารนะครับ ขอบคุณที่มาติดตาม ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับผมเป็น อาจารย์สอนโซเชียลมีเดียการประชาสัมพันธ์เป็นยูทูบเบอร์เป็น YouTube Creator ด้วย สนใจสมัครติดตามรับชมช่องนะครับก็กด Subscriber นะครับแล้วกดกระดิ่งไปด้วยได้ว่ามีคลิปวิดีโอใหม่มาการเมืองบนโลกโซเชียลมีเดีย การเมืองดิจิทัลนะครับเพื่อนๆได้ตามกันด้วยก่อนเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกสอง และหลังเลือกตั้งก็จะเกาะติด ไปเรื่อยๆแล้วก็ดูกลยุทธ์ทางการเมือง โลกโซเชียลมีเดียการเมืองดิจิทัล political message ที่สื่อสารออกไป ดูเกม แบบ แบบตั้งเกมแล้วก็เกมตั้งรับ ว่าเป็นยังไงบ้างน่าสนใจมากๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ